เรียน ท่านประธานนายแพทย์ประมวลชัยงามศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ กับผม นายแพทย์สุนทรธีรพัฒนพงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ ในนามผู้ดำเนินการ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เป็นอย่างยิ่ง ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อาหารโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในวันนี้ ด้วยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ได้จัดทำโครงการศูนย์อาหาร สำหรับบริการเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ผู้ป่วยที่มารับบริการ ตลอดจนบุคลากรภายนอก มาติดต่อราชการในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ โดยศูนย์อาหารนี้ได้รวบรวมความหลากหลายของร้านอาหาร ภายในศูนย์อาหารประกอบด้วยข้าวราดแกง ส้มตำ อาหารอีสาน ข้าวมันไก่ หมูแดงหมูกรอบ ขาหมู โจ๊กก๋วยจั๊บ แกงเส้น และอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารทั่วไปอาหารตามสั่ง ของว่างอาหารทานเล่นและเครื่องดื่ม ดำเนินการอย่างมืออาชีพโดยบริษัทสเตชันวิทจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ ในด้านการทำศูนย์อาหารเป็นอย่างดี โดยเน้นอาหารที่มีคุณภาพ ปลอดภัย รสชาติอร่อย สารอาหารครบถ้วน และกระบวนการทำงานเป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค และความต้องการของกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัย ดังนั้นโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ จึงได้กำหนดจัดพิธีเปิดศูนย์อาหารโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ขึ้น ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจะได้เปิดให้บริการต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติกล่าวเปิดศูนย์อาหารของโรงพยาบาลในวันนี้ ขอบพระคุณครับ